สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับ พอดีวาวตัวนี้มันปีกปลายปีกมันหักนะครับ ปลายปีกมันหักสังเกตพี่น้องสังเกตเบิ่งปลายปีกตัวนี้นะ หักนะครับผมดามไว้ นะครับปลายปีกหักหักมึงนี่น้อยหนึ่งให้ดามไว้แบบนี้ก็เลยสิไปทดสอบ นะครับเป็นวาวปีกสองเมตรสี่สิบนะครับให้น้องแนทครับ ผมสิไปทดสอบอยู่กลางธง นะครับอ่า ไปเก็บบรรยากาศพี่น้องนะครับไปครับลงธงครับลงสนามครับตอนนี้ร่มก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผมที่ใส่หางแบบ อ่าของเป็นผ้าเหลืองนะครับผ้าเหลืองไฟนี่พี่น้องนะครับ สิลองเบิ่งแก้ไขว่าตัวนี้เบิ่งสิเป็นไหนนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิมีลมแน่จากน้อยนะครับสองเมตรสี่สิบนะครับปีกตัวนี้นะครับพี่น้องเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วนะครับในการที่จะเอาขึ้นแต่ว่าบัดลง ลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเอาไว้อยู่กลางเฮือนนะครับมันล่มลงนะครับได้ขาไล่ขางนะครับลงไล่ขางเลยนะครับ ปีกหักคอหล่อ ปลายปีกนะครับปลายปีกหักแต่บ่หัวมันสิเอียงบ่ นะครับปลายเสียกเสียกหนึ่งม้วนพอดี ประมาณร้อยเมตรนะครับ ถึงบ่บูร้อยเมตร มันน่าจะถึงนะครับไอ้สร้างเน็ตกระตุกเลยนะครับต่อพร้อมกระตุกเลยได้สร้างเน็ตเด้อ เอาไปเลย แล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ สองเมตรสี่สิบนะครับ สวยงามครับสวยงาม ถือว่าสวยงาม ขึ้นไปแล้วนะครับ เบิ่งว่ามันจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา เอียงซ้ายหรือเอียงขวา นะครับนะครับ น้องแนทนะครับน้องแนท <laughs> ไหววะน้องแนท <laughs> แรงวะ ดึงวะ นะครับเดี๋ยวต่อเสียกนะครับต่อเสียกอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับโอเคได้อยู่ นะครับสวยงามครับสวยงาม ก็ถือว่าว่าเอียงซ้ายเอียงขวานะครับได้อยู่ครับได้อยู่ พยายามกระตุกให้สนุมันตังนะครับสนุมันหมุน <laughs> ข้างบนเป็นจุฬานะครับ จุฬาหน่อยผมนะครับจุฬาสองเมตรสี่สิบมันหน่อยนี่ซ้ำกันนะครับปีกซ้ำกันเลยตัวสองตัวนี้ นะครับมาเลยสองเมตรสี่สิบนะครับ นะครับ สนุมิตรซีรี เดี๋ยวล่อสนุมันหมุนอยู่ นะครับตามปีกก็ถือว่ามันกันหนักเติบไปเลย แต่ว่าวาวยังโอเคยังยังยังอยู่ปกติอยู่ สนุยังดังคอยนะครับเพราะวาวลมมันท่านมีดังแล้วครับดังแล้ว สนุดังแล้วนะครับ นะครับติดไฟสองหลอด เพื่อบอกตำแหน่งนะครับ สำหรับตัววาล์วนะครับสำหรับจุฬาก็ติดตัวหนึ่งนะครับ จุฬาข้างบนพุ่นนะครับ จุฬาปีกสองเมตรสี่สิบซ้ำกันนะครับกับตัวนี้นะครับสองเมตรสี่สิบแต่จุฬาอย่าเอาไว้สูงอย่างนิดนึงนะครับ สนุบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องนะครับ สนุเสียงบ่ดีปานใด ขั้นแข็งบ่ สั่งนัดปล่อยเสียกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงหม่องปลูกไว้นะครับมัดไว้นะครับตัววาล์วก็ยังโอเคนะครับถือว่าน่าจะติดลมแล้วนะครับ ปล่อยไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสนูบ้านนั้นดังแห้วเลยครับ พอดีๆนี่แหละ นะครับก็โอเคนะครับผ่านแล้วครับดามปีกตอนปลายปีกนิดนึงนะครับ หางก็ใส่หางฝาเหลือง นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับวาวตาออดขึ้นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสนูว่าท่านดังแห้งนอนตาออดเนาะ
ดังดอกขันดังดังยัง
ว่าท่านดังแห้งนะครับวาวสองห้องนะครับ
ผมเขาก็ว่าดังกัน
ว่าดังดังค่อยครับดังค่อยของเขาปะนะของผมนี่เหรอ
ผมก็เคยว่าแบบนี้
ของผมของทีมเฮานี่แหละครับ ตาออดเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับฟังสนูย่ำแรงอาทิลมแห้งปลูกทางไหน โอ้ฟางหัวไปทางปุ่น เอาน่ะใช่ท่านขึ้นตัวนี้ วาวแถวนี้เป็นวาวหน่อยนะครับบ่ใหญ่ปานไหนพ่อดีๆพ่องามนะครับ พ่อตาออดกะ ตัวพ่อดีๆนี่แหละนะครับ ข้างเทิงก็มีนะพี่น้องนะครับข้างเทิงก็มีวาวหน่อยๆหน่อยนึงของผู้ใดห้อง ห้องน้องโอมตัวสีขาวนะครับห้องน้องโอม นะครับพี่น้องสังเกตว่าโอ้มันเห็ดวาวจะไหนมันสีมันกลมกลืนกับสีฟ้าคักแท้นี่ก็ได้
เออว่าเดี๋ยว
เลี้ยวบ่หอดบ่เห็น
เดี๋ยวหาว่าเห็นเนี่ยเด้อ
นะครับแต่ว่าเป็นวาวหน่อยนะครับว่ามีสนูดอกนะครับสนูว่ามีนะครับแต่ว่ากระเลียนอยู่นี่หลายตัวนะครับของผมขึ้นไปแล้วสองตัว ของตาออดตัวหนึ่งนะครับของนายชัยกำลังติดเตรียมขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับจานไม้เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับปักตัวสีน้ำเงินนะครับเจ๊ผมเบิ่ง อ่าที่ผมไปเบิ่งมานะเจ๊ผมเบิ่งมานะโอ้นี่ก็ได้ นะครับขึ้นถึงฟ้าเรียบร้อยแล้วผมข้าไปเรียนอีกตัวหนึ่งอยู่จานไม้ลักลอยเอาขึ้นก็บ่บอกกันได้เพราะงี้นี่ก็ได้ โอ้ยพุ่น เสือกจังเม็ดนะจาน ห้าสิบเมตรครับตอนนี้หางกำลังวิดกินบ่พอปันไหนนี่ละ นะครับ บรรยากาศช่วงแรงๆตอนนี้เอาขึ้นหลายครับนะครับตอนนี้ ของผมสองตัวของอาจารย์ไม่ก็ที่เอาขึ้นตัวใหญ่อีกจักตัว คือจังไหนบุ <laughs> ขึ้นแล้วก็บักยักษ์ครับพูดเนี่ยเด้อเลยพี่น้องนะครับโอ้ยอ่อนซ้อนไหล อวย ใส่อวยขวแบบงามๆนะครับรวยไล่รวยไล่เว้ยคักหลาย นะครับตัวสีน้ำเงินนะครับคาด คาดแดงนะครับคาดแดงโยปีกนะครับผมให้พี่น้องเบิ้งช่วง หัวคลิปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง สองตัวเฮี้ยงกันใหญ่ๆนั่นแหละสองตัวนะครับอาจารย์ไม่เอาขึ้นแล้วหนึ่งตัวผมนี่จุฬานะครับของผมจุฬานะครับอามาเป็น เอาสองห้องตัวนี้นะครับความสวยงามนะครับทรายแบบเบาๆ ทรายแบบ บังไฟล้าน <laughs> โอ้ยเสียงสนุกครับ โอ้ยพ้นแล้วเสียงสนุก นะครับ สามเมตรครับของอาจารย์ไม่นะครับเอาขึ้นแล้ว พอดีมันได้จังหวะลมพอดีเราก็เลยจำเป็นต้องเอาขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าได้จังหวะลมมากก็ซัดขึ้นเลยนะครับ กระตุกน้อยเดียวอาดลาดเลยพี่น้องนะครับของไง อาจารย์ปล่อยเสียงเลยครับอาจารย์ปล่อยเสียงมาเลย นะครับเรียบร้อยนะครับสวยงาม สีน้ำเงินนะครับน้ำเงินตัดคาดแดงปีกสีงามๆนะครับ นี่คือตัวที่คู่กันกับบักแดงนะครับตัวหนึ่งตัวแดงตัวหนึ่งตัวนู้นเสียงใหญ่เด้อนะครับเสียงผู้เฒ่าเด้อ เสียงงวนนะครับเสียงใหญ่ เป็นพลาสติกนะครับอาจารย์
เจ็ดสิบผุดกระเปิ้ลมันน่ะ
เม็ดเจ็ดสิบบอกครับอาจารย์เปิ้ลสนุ
แอนเปิ้ลซื้อเม็ดเจ็ดสิบ
โอ้เปิ้ลสนุเม็ดเจ็ดสิบนะครับ ก็ถือว่าเง่าพอสมควรเพราะว่ามันเกิน limit ของพลาสติกนะครับพลาสติกแต่เง่าเกินนี่ก็คือ
สิบมันก็บ่อยากดังแล้ว
เม็ดห้าสิบกับ
อยู่มันเบาไงซื้อเด้
นะครับ
มันแห้งมันเลย
ลมแห้งนะครับตัวสีน้ำเงินพี่น้องนะครับเบิ่งแล้วสวยงามนะครับเหรียญพอดีพอดี พุทธะอวยน้ำล่มเหรียญน้ำล่มนะครับ จันไม่เสียวขึ้นยักษ์ตัวครับวันนี้ ฮะโอ้โห <laughs> พี่น้องพี่น้องจันไม่เสียวขึ้นหาตัวขึ้นไปแล้วสองตัวตัวหนึ่งสีเขียวอ่อน
ว่าจะเอาน้ำมันลวดเลยมื้อนี้
เอา
ว่าจะเอาแดงลวด
บนเดียวมีเรียกสีต่างหากได้นี่กัน
ทีมงาน
<laughs> อาจารย์ไม่เสียวสีน้ำเงินล้วนมื้อนี้
ว่างไว้แล้วสองเบาหน่อย
เอาหน่อยวางไว้แล้วสอง ครับ
อยู่หันอีกสอง
สองตัวเป็นหา
เป็นหา
เป็นหาตัวพอดีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยว
แดงคือกัน
เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวเดี๋ยวผมตัดไปอยู่คลิปสองน้ำเนื้อให้พี่น้องเบิ้งนะครับบรรยากาศอาจารย์ไม่ได้สัตว์วาวพี่น้องได้เบิ้ง นะครับวาวหาตัวว่าสัตว์ขึ้นยังไงมันอยู่ยังไงตำแหน่งไหน สองเมตรนะครับตัวเขียวสองเมตรนะครับสวยงาม
ส่งพ่อใหญ่กิตินั่น
หางเงาหางเงาจะปีก
ส่งเดียวกัน
อ่องแก นี่จะน้อย นะครับหางเงานะครับหลายตัวตอนนี้ขึ้นประมาณเจ็ดแปดตัวแล้วนะครับอาจารย์ไม่จะเอาขึ้นอีกสามตัวไม่ปล่อยเสียกออกไปจะน้อยเพราะให้มัน พยุงตัวเสียกกับว่าเกิน ร้อยเมตรว่าอาจารย์ ประมาณร้อยเมตรนะครับอาจารย์ปล่อยประมาณร้อยเมตรนะครับเสือก ของ ตัวน้ำเงินตัวนี้นะครับสามเมตรครับให้พี่น้องนี่เบิ้ง วาวใหญ่เป็น slow motion จังน้อยนะครับทรายค่อยๆทรายแบบงามๆนะครับ
เบาหน่อยได้
เหรียญตามร่มนะครับสวยงามครับ
เจ้าของกับเซ่ซ้ายเซ่ขวา
<laughs>
มันดึงเนาะ
ว่าวตัวใหญ่โอ้สามเมตรดึงแห้งครับ
คนผู้น้อยมันก็เซ่ไปตามของมัน มันมาฮอดดินแท้ๆมันก็วืบลงนี่แล้วเจ้าของก็
สนูเริ่มมาแล้วครับสนูเริ่มลั่นแล้ว โมมันก็ดังดีดีเนาะอาจารย์
โอ้ยแต่เบิ้งมาแรงผมดังผู้เดียวแล้ว
เสียงดังเสียงใหญ่ก็มูเสียงอาจารย์ใส่สักเส้นครับสนุเสือก
สิบสอง
สิบสองนะครับ
ไปกำยี่สี่
แต่กำงีบซี่ครับตัวใหญ่
เขาว่าสั่นบ่แจ้ง
อาจารย์บ่แจ้งครับ
ขึ้นนี่ก็แจ้ง
มันขึ้นกับสอดแจ้งมาอาจารย์
นี่เปลี่ยนเข้าแล้วก็ขึ้น
โอเคเสมอแรงเดี๋ยวมาฟังบรรยากาศครับ
พอสอดแจ้งอีก
สอดแจ้งคือออนว่าอาจารย์นะครับแดงดำของตากิตินะครับจะขึ้นน่านฟ้าตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ น่าใช่นะครับเบ้ยทางคุณ น่าใช่ขึ้นไปเนี่ย กำลังห่างตัวหนึ่งนะครับติดเตรียมขึ้นมือแรงนี่ละ นะครับตากิติกำลังดึงเสียกไปนะครับ ลมสีบดแล้วนะนะครับตากิตินะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ทั้งฝ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ตัวที่เจ็ดกำลังจะขึ้นนะครับ ตัวที่เจ็ดกำลังจะขึ้นนะครับ ตากิตินะครับตัวนี้ นะครับสีแดงดำ นะครับแดงดำ สีแดงดำนะครับ ต้องซอยเรียนจะหน่อย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขึ้นง่ายครับขึ้นง่ายอยู่ เสียกว่าวของกันบ่นี่ เอา ไปแล้วไปแล้วนะครับตัวที่แปด โอ้ สนุเสียงไง เสียงไงจังหน่อย ไฟนะครับติดไฟไว้ บอกสัญลักษณ์ไว้นะครับ ของจันไม่ตัวล่างกับตัวนี้ มานี่ของตากิตีนะครับ หางพุ่นเป็นตัวสีเขียว น่านฟ้าตรงนี้เต็มด้วยวาวนะครับพี่น้องครับวาวเต็มมากๆเลย นะครับบรรยากาศช่วงนี้เสียงอึ้งเริ่มที่ดังขึ้นแล้ว <laughs> ฟังเสียงอึ้งพี่น้องครับเนี่ยครับมาแล้วครับ ของตากิตีนะครับตัวนี้ครับ โอ้อยู่เคียงเดือน อยู่ข้างกับอีเกิ้งพอดี ขึ้นกูอีเกิ้งพอดีครับของตากิติขึ้นไปแล้ว อาจจะบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามันสิมืดแล้ว เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบื้องน้ำนะครับ น่าใช่เป็นผู้เรียนผู้เดียว <laughs> อันนี้ของจันไม้นะครับ มานี่ก็เป็นของจันไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ มาทางปีเป็นของตาออด ของตาออดนะครับ อวยมาทางพี่ครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ นะครับเป็นของผมนะครับสองเมตรสี่สิบปีกนะครับ ปีกสองเมตรสี่สิบโอ้ยมาอยู่ไกลแต่น้อยพอเลย จุฬาอีกตัวหนึ่งนะครับปุ่น ของผมนะครับเอาไว้อย่างห่างมูจะหน่อย เสียงสนุชัดเจนนะครับชัดเจน เสียงสนุชัดเจนนะครับไฟกับเพียบเรียบร้อยแล้วนะครับบอกตำแหน่ง เสียงสนุโอเคนะครับดังดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับแปดตัวว่าวอยู่ตรงนี้แปดตัว โอ้ยนะครับตรงนี้เต็มไปด้วยว่าวพี่น้องครับ เสียงเอื้องกันที่มือแรงกันที่ โอ้มันจะขึ้นฮอดดวงดวงจันทร์เป็นตัวนี้ไหม พุ่นอ่ะส้นดวงจันทร์ตัวเนาะวันนี้เนาะ เบ้ยเฮี้ยงดวงจันทร์เลยส้นส้นดวงจันทร์ส้นซะเนาะส้นโอ้ยบ่ส้นครับ อยู่คนละหม่องครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับของตากิตินะครับตัวสีแดงดำ กิติจะเอาขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับมืดจังเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เก็บบรรยากาศช่วงนี้ให้พี่น้องเมืองไปแล้วไปแล้วหนึ่งตัว เบิดพอดีนั่นฟ้านี่ ตัวสีแดงนะครับตัวสีแดง ถือบ่แพงเอาแดงไปก่อนนะครับขึ้นไปแล้ว โอ้เต็มฟ้าเลยไปนี่ ตายติงขี้แห้งว่าไดครับว่าผู้ใดติงขี้แห้งผู้นั้นนะครับ ตกแน่นอน เติมคำในลงในช่องว่างพอดี มีช่องเดียวครับ เอาอีกวะเนี่ย <laughs> โอ้เก้าตัวแล้วครับวาวเก้าตัวแล้ว เต็มฟ้าเลยพี่น้องตอนนี้ เต็มฟ้าเลย แง่ว่าตั้งพี่กับของผมบ่นี่ จุฬา พุ่น มาตั้งพี่ของตากิตีนะครับ จานไม้ นะครับของตากิตีอีก ตัวหนึ่งข้างเทิง มาอีกตัวนี้สีเขียวอ่อน มานี่ของตาออดนะครับ ของตาออดตัวล่าสุดนะครับของตากิติขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุมือเอื้อนวัดกันนะครับวัดกันว่าสนุผู้ใดที่อยู่สอดแจ้ง แล้วครับ กำหนดการไว้ว่าสามโมงเช้านะครับ สามโมงเช้ากติกาคือผู้ใดลงก่อนคือแพ้ครับ <laughs> ผู้ใดลงก่อนคือแพ้ ตากิติลงก่อนตากิติกับแพ้นะครับตอนนี้อ่าเราจะนับแต้มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ <laughs> นับแต้มตั้งแต่มื้อนี้สามโมงเช้าผู้ใดลงก่อนผู้นั้นตัดออกนะครับแพ้คัดออกนะครับโอ้ยแพ้คัดออก ของตากิติขึ้นไปแล้วสองตัวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตากิติขึ้น เรื่อง ท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจช่วง แรงๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับปอหลายตัวนะครับที่ผมให้พี่น้องได้เบิ่งไปแล้วนะครับหลายสัตว์หลายส่วนนะครับอาจารย์ไม่ก็เอาขึ้นไปบัก สามเม็ดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเทิงฟ้า นะครับขอบคุณทุกสถานที่ทุกหม่องทุกบอลนะครับในการติดตามช่องอีสานคึดฮอดนะครับอย่าลืมกด ติดตามกดเป็นกำลังใจผมน้ำเนี่ย นะครับช่องอีสานคึดฮอดยังอยู่กับพี่น้องนะครับย่ำเก็บ เอกลักษณ์ของคนไทยนะครับเอกลักษณ์ของ พี่น้องบ้านเฮานะครับให้เบิ่งเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปติดวาล์วอ่า ด้วยกระดาษถงปูน เอาบรรยากาศก็ก็พี่น้องได้เบิ่งดินะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวย่ำเช้าไปเบิ่งกันว่า ว่าวผู้ใดที่อยู่ฟ้าอยู่อากาศได้ โดนกอมู สามโมงเช้าวัดกันเลยครับว่าวผู้ใดตกหมายถึงว่าตัดออก <laughs> ว่าวผู้ใดลงตัดออกแล้วอาจารย์ไม่ว่า <laughs> แพ้คัดออก <laughs> ย่ำเช้าสามโมงเช้าเก้านาฬิกาพี่น้อง <laughs> ที่ไป ที่มาเบิ่งว่าว่าวผู้ใดที่ยังผู้ใดผู้ใดที่อยู่ เจอกันคลิปหน้าครับสามโมงเช้ามื้ออื่นเจอกันครับสวัสดีครับ